เรื่องราวการหายตัวไปอย่างลึกลับของหนุ่มพนักงานต้อนรับสายการบินลุฟฮันซาและยังเป็นนักเล่นมือเติบที่อยู่ในฐานะขั้นร่ำรวยมีการปล่อยเงินกู้ให้กับนักพนันรายอื่นๆหลายรายจนเป็นที่รู้จักกันในวงการด้วยฉายาเสี่ยติงนัง แต่การหายตัวไปเป็นเวลาแรมเดือนทำให้ญาติของเสี่ยติงนังพากันนำเรื่องเข้าร้องเรียนต่อพลตำรวจโทวรรณรัตน์คชรักษ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก่อนจะได้รับการเปิดเผยในเวลาต่อมาและตามแนวทางการสืบสวนนั้นในที่สุดก็พบว่ารองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลกลางกรุงแห่งหนึ่งเข้ามามีเอี่ยวกับการหายตัวไปของเสี่ยติงนังในครั้งนี้ ตำนานคดีดังรองผู้กำกับโหดเอี่ยวอุ้มหายเสี่ยติงนังจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เรื่องราวการหายตัวไปของนายชัยรัตน์รุ่งเรืองอายุ สามสิบแปด ปีอดีตพนักงานต้อนรับสายการบินลุฟฮันซาและยังมีฐานะร่ำรวยเป็นที่รู้จักกันในแวดวงนักพนันในฉายาเสี่ยติงนังได้รับการเปิดเผยขึ้นเมื่อช่วงสายวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยพันตำรวจเอกวีรศักดิ์มินวานิชผู้กำกับการสืบสวนนครบาลสี่ได้เรียกประชุมทีมสืบสวนเพื่อสอบถามถึงความคืบหน้าในการติดตามล่ากลุ่มคนร้ายและการควานหาตัวนายชัยรัตน์ซึ่งคาดว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว โดยในการประชุมครั้งนี้นั้นชุดสืบสวนเริ่มมีความหวังที่จะพิชิตคดีการหายตัวไปของพนักงานต้อนรับสายการบินดังดังกล่าวนี้แล้วเมื่อพบหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งซึ่งทำให้การสืบสวนมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากหลักฐานนั้นก็คือทีมสืบสามารถติดตามมาได้ว่ารถเบนซ์รุ่น ซี สองสองศูนย์ สีบรอนซ์ทองของนายชัยรัตน์นั้นที่หายไปจากคอนโดมิเนียมอย่างไร้ร่องรอยกว่าหนึ่งเดือนเศษกลับไปอยู่ที่เต็นท์รถมือสองแห่งหนึ่งย่านถนนรัชดาภิเษกแขวงลาดยาวจตุจักรกรุงเทพมหานครโดยมีคนนำหลักฐานจากนายชัยรัตน์มาขายต่อที่เต็นท์ขายรถย่านจรัญสนิทวงศ์ก่อนก่อนที่รถคันดังกล่าวจะตกมาจอดอยู่ที่เต็นท์ขายรถย่านถนนรัชดาภิเษกเพียงไม่กี่วันหลังจากเสี่ยติงนังหายตัวไป จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าหลักฐานในรถทุกอย่างนั้นหายไปหมดแล้วรถยังอยู่ในสภาพเดิมต่อมาชุดสืบสวนจึงส่งรถคันดังกล่าวเข้าตรวจพิสูจน์ที่กองพิสูจน์หลักฐานพบว่าภายในรถมีคราบเลือดแห้งกลางติดอยู่หลายจุดที่บริเวณคอนโซลกลางกระจายเป็นหย่อมๆน่าเชื่อว่าจะเป็นเลือดของนายชัยรัตน์เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บคราบเลือดไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ให้แน่ชัดอีกครั้งเพื่อยืนยันว่าจะเป็นเลือดของนายชัยรัตน์หรือไม่แต่หลักฐานที่พบครั้งนี้นั้นก็ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่านายชัยรัตน์เสียชีวิตแล้วอย่างไรก็ตามก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันได้ว่านายชัยรัตน์ได้ถูกคนร้ายลักพาตัวไปเพื่อชิงทรัพย์คือเงินสดและรถเบนซ์แต่อย่างไรก็ตามจากแนวโน้มตามรูปคดีนั้นทีมสืบเริ่มมั่นใจว่านายชัยรัตน์น่าจะถูกคนร้ายสังหารทิ้งไปแล้วขณะนี้จึงอยู่ระหว่างการออกสืบสวนหาเบาะแสสถานที่เกิดเหตุเพื่อค้นหาศพที่อาจถูกฆ่าแล้วเผาทิ้ง พันตำรวจเอกวีรศักดิ์ยังเปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่านายชัยรัตน์ยังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้กำลังหาเบาะแสว่าอยู่ที่ไหนหรือใครเป็นผู้ลักพาตัวไปจากการตรวจสอบประวัตินายชัยรัตน์ทราบว่ามีการเล่นการพนันอยู่บ้างประกอบกับเป็นคนฐานะดีจนสามารถปล่อยเงินกู้สาเหตุที่หายตัวไปสันนิษฐานน่าจะมาจากเรื่องหนี้สินโดยวันที่หายตัวไปนั้นนายชัยรัตน์ออกจากบ้านหลังจากได้รับโทรศัพท์และแต่งตัวแบบสบายๆออกไปคาดว่าจะออกจากบ้านไม่นานนักหรือออกไปพบคนที่คุ้นเคย มีรายงานเพิ่มเติมว่าล่าสุดแม้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนยังไม่สามารถจะควานหานายชัยรัตน์ที่เชื่อว่าถูกฆ่าตายไปแล้วได้นั้นแต่การสืบสวนก็เริ่มได้เบาะแสสำคัญเกี่ยวกับคนร้ายที่ลงมือรายนี้บ้างแล้วโดยต้นตอของเหตุนี้ที่นำไปสู่การลักพาตัวน่าจะมาจากการที่นายชัยรัตน์หรือเสี่ยติงนังนั้นเข้าไปคลุกคลีอยู่ในบ่อนพนันและสถานบันเทิงย่านสีลมสันนิษฐานว่าเนื่องจากนายชัยรัตน์ผู้ตายนั้นมีฐานะร่ำรวยและทำตัวฟู่ฟ้าจนเป็นที่เตะตาของกลุ่มคนร้ายโดยเฉพาะกลุ่มคนมีสีอิทธิพลที่อยู่ตามบ่อนการพนันและตามสถานบันเทิงเริงรมย์และตามแนวทางการสืบสวนขณะนี้พบว่ามีผู้ต้องสงสัยที่เคยเป็นลูกหนี้ของนายชัยรัตน์บางคนที่ติดหนี้เงินกู้เป็นจำนวนมากมีการวางแผนถึงสองชั้นคือฆ่าล้างหนี้และชิงทรัพย์ด้วยการโทรศัพท์เรียกนายชัยรัตน์ออกจากคอนโดที่พักเพื่อทำทีจะเคลียร์หนี้สินที่ติดค้างไว้จนนายชัยรัตน์หลงกลรีบร้อนออกจากห้องพักหรือแม้กระทั่งจะนำโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วยจากนั้นกลุ่มคนร้ายจึงนำตัวไปฆ่าทิ้งแล้วชิงเอารถเบนซ์ไปปลอมเอกสารนำไปขายให้เต็นท์รถมือสองขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการสอบย้อนหลังถึงกลุ่มคนร้ายที่นำรถไปขายเต็นท์รถมือสองว่าน่าจะพบหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มมือสังหารและผู้บงการในครั้งนี้ได้ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พลตำรวจตรีวิโรจน์จันทรังสีผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่และพันตำรวจเอกประมวลศักดิ์ศรีสมบุญรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่เรียกประชุมชุดสืบสวนที่นำโดยพันตำรวจเอกวีรศักดิ์มีนวานิชผู้กำกับการตำรวจนครบาลสี่พันตำรวจโทปกรณ์กิติวัฒน์รองผู้กำกับการตำรวจนครบาลสี่พันตำรวจตรีไพศาลร่วมสุขสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจนครบาลสี่เพื่อวางแนวทางขั้นสุดท้ายในการหาหลักฐานหลังจากสืบสวนพบว่ามีแก๊งสีกากีทมิฬเข้าไปพัวพันกับการหายตัวไปของนายชัยรัตน์หรือเสี่ยติงนัง โดยที่ประชุมสรุปลงความเห็นว่าขณะนี้มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะกระชากโฉมแก๊งอุ้มสีกากีที่พัวพันในคดีถึงแม้จะยังไม่พบศพนายชัยรัตน์ก็ตามโดยกลุ่มผู้ต้องสงสัยมีจำนวนไม่ต่ำกว่าห้าคนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงสามนายคือรองผู้กำกับการคนหนึ่งกับตำรวจชั้นประทวนอีกสองนายและพลเรือนอีกสองคนสำหรับเบื้องหลังการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานของชุดคลี่คลายคดีนั้นได้พบหลักฐานจนสามารถพุ่งปมการหายตัวไปของเสี่ยติงนังไปที่ปัญหาความขัดแย้งกับนายตำรวจระดับรองผู้กำกับการคนหนึ่งของโรงพักกลางเมืองเนื่องจากสืบทราบมาว่านายตำรวจรายนี้นั้นเป็นลูกหนี้รายใหญ่ของนายชัยรัตน์เป็นเงินมูลค่าหลายล้านบาททั้งนี้พยานซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนายชัยรัตน์หลายปากระบุกับทีมสืบว่า นายตำรวจรายนี้นั้นเริ่มรู้จักกับเสี่ยติงนังหรือนายชัยรัตน์ในบ่อนการพนันในฐานะนักพนันด้วยกันต่อมาก็เริ่มสนิทสนมมากขึ้นถึงขนาดเดินสายเข้าออกบ่อนการพนันด้วยกันเป็นประจำทั้งบ่อนใหญ่ในเมืองกรุงหรือบ่อนต่างประเทศตามย่านเกาะกงประเทศกัมพูชาครั้งล่าสุดเดินทางไปเล่นการพนันกับเสี่ยติงนังในบ่อนแห่งหนึ่งก่อนที่เสี่ยติงนังเจ้าหนี้จะหายตัวไปเพียงไม่กี่วัน ส่วนความสัมพันธ์ส่วนตัวในฐานะเจ้าหนี้ลูกหนี้จนกลายเป็นมูลเหตุความขัดแย้งไปสู่การหายตัวไปอย่างลึกลับนั้นเกิดขึ้นจากการที่รองผู้กำกับผู้นี้นั้นติดการพนันอย่างงอมแงมไม่เป็นอันทำงานทำการมีหนี้สินล้นพ้นตัวจนในที่สุดต้องใช้บริการเงินกู้จากเสี่ยติงนังหลายครั้งเพื่อหมายถอนทุนและกำไรแต่ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสียเงินที่กู้มาคราวละเป็นแสนเป็นล้านกลายเป็นดินพอกหางหมูกระทั่งนายชัยรัตน์ทนไม่ไหวเอ่ยปากทวงถามเรื่อยมาล่าสุดพันตำรวจโทรายนี้ถึงขนาดติดต่อขายบ้านพร้อมที่ดินที่พักอาศัยกับครอบครัวให้เสี่ยติงนังในราคาสี่ล้านกว่าบาทแต่เมื่อนายชัยรัตน์จ่ายเงินให้ไปแล้วนายตำรวจคนนี้กลับใช้อิทธิพลข่มขู่ไม่ยอมโอนบ้านและที่ดินให้เมื่อนายชัยรัตน์หายตัวไปปรากฏว่ามีพยานหลายคนเห็นรองผู้กำกับรายนี้นำรถเบนซ์ของนายชัยรัตน์ไปเสนอขายในบ่อนโดยอ้างว่าเป็นรถที่ได้มาจากการเคลียร์หนี้สินแต่มีคนจำได้ว่าเป็นรถของนายชัยรัตน์หรือรถเสี่ยติงนังจึงไม่มีคนกล้าซื้อไปใช้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พลตำรวจตรีจักรทิพย์กุญชร ณ อยุธยาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งให้พันตำรวจตรีเสริมเกียรติสินเสกสารวัตรสอบสวนสน.ลาดพร้าวนำสำนวนการสอบสวนเดินทางไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาจำนวนสามคนที่เกี่ยวข้องกับคดีอุ้มเสี่ยติงนังในส่วนของคดีการปลอมแปลงและใช้เอกสารปลอมประกอบด้วยพันตำรวจโทครรชิต แตงจุ้ยรองผู้กำกับการจราจรสน.บางรักจ่าสิบตำรวจประเสริฐสุทธิศักดิ์ตำรวจจราจรสน.บางรักและสิบตำรวจเอกยุทธนาเติมภักดีตำรวจจราจรสน.บางรักโดยต่อมาพลตำรวจตรีจักรทิพย์ได้เผยว่าหลังจากออกหมายจับแล้วผู้ต้องหาทุกคนสามารถมามอบตัวได้ทันทีแต่พนักงานสอบสวนจากการสิบตำรวจเอกยุทธนาไว้เป็นพยานก่อนเนื่องจากตอนนี้สิบตำรวจเอกยุทธนาได้ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากและในช่วงสายวันเดียวกันนั้นเองพนักงานสอบสวนได้นำตัวสิบตำรวจเอกภักดีมาธโนปัจจัยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.บางรักผู้ทำหน้าที่พลขับให้พันตำรวจโทครรชิต แตงจุ้ยรองผู้กำกับการจราจรสน.บางรักมาสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดใช้เวลากว่าสามชั่วโมงเนื่องจากสิบตำรวจเอกภักดีนั้นอยู่ในฐานะพยานปากสำคัญที่ยืนยันว่าเป็นคนรับเช็คเงินสดธนาคารศรีนครสาขาสมุทรปราการจำนวน หนึ่งล้านหกแสนบาทของนายชัยรัตน์รุ่งเรืองจากมือพันตำรวจโทครรชิตไปส่งให้นางสาวรุ่งนภาแฟนสาวนำเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนจันทร์หลังจากที่นายชัยรัตน์หายตัวไปเพียงหนึ่งวันโดยพันตำรวจโทครรชิตกล่าวว่าเป็นเงินที่ได้จากการเล่นพนันในบ่อนแล้วนายชัยรัตน์เป็นคนเซ็นเช็คให้และที่ต้องให้นางสาวรุ่งนภาเป็นผู้นำไปเข้าบัญชีเนื่องจากเกรงปปปจะเข้ามาตรวจสอบเงินจำนวนนี้ โดยสิบตำรวจเอกภักดียังให้การด้วยว่าหลังจากนำเงินเข้าบัญชีได้เพียงสองวันพันตำรวจโทครรชิตก็ให้ตนพาแฟนสาวไปเบิกเงินสดทั้งหมดมาให้ที่โรงพัก จากนั้นชุดคลี่คลายคดีจึงได้สอบปากคำนายสมชายอายุ สี่สิบแปด ปีพยานสำคัญอีกปากหนึ่งที่เกี่ยวข้องในส่วนของเรื่องการปลอมแปลงเอกสารขอเล่มทะเบียนรถใหม่โดยนายสมชายให้การว่าปกติแล้วตนนั้นเป็นหน้าม้าคอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกทำเอกสารให้แก่ประชาชนทั่วไปอยู่ที่กรมการขนส่งทางบกและรู้จักกับจ่าสิบตำรวจประเสริฐสุทธิศักดิ์ตำรวจจราจรสน.บางรักคนสนิทของพันตำรวจโทครรชิตเป็นอย่างดี ต่อมาจ่าสิบตำรวจประเสริฐได้นำเอกสารเกี่ยวกับการทำทะเบียนรถไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของนายชัยรัตน์มาฝากให้ตนช่วยไปแจ้งความหายที่สน.บางรักโดยอ้างว่านายชัยรัตน์เป็นผู้ไหว้วานตนไปแจ้งความให้จากนั้นจ่าสิบตำรวจประเสริฐจึงได้เดินทางมาที่กรมการขนส่งทางบกกับตนและบอกให้ช่วยดำเนินการทำทะเบียนเล่มรถเบนซ์ให้ทีโดยตนไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น สำหรับตัวจ่าสิบตำรวจประเสริฐนั้นทีมสืบเชื่อว่าน่าจะร้อนตัวหลบหนีไปแล้วเพราะขาดงานไปสองวันแล้ว โดยจ่าสิบตำรวจประเสริฐนั้นน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่รู้ความเป็นไปของพันตำรวจโทครรชิตทุกอย่างจึงมั่นใจว่าจะต้องเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ในการอุ้มนายชัยรัตน์หายไปโดยก่อนหน้านี้จากการสอบสวนสิบตำรวจเอกยุทธนาเติมภักดีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.บางรักอีกหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการก็ให้การซัดทอดไปในแนวทางเดียวกันกับพยานทั้งหมดว่าพันตำรวจโทครรชิตเป็นผู้บงการโดยการสั่งการให้สิบตำรวจเอกยุทธนานำรถเบนซ์ของเสี่ยติงนังไปขายที่เต็นท์รถมหาพลย่านฝั่งธนบุรีและยังให้การด้วยว่าทุกขั้นตอนไม่มีใครได้รับเงินส่วนแบ่งจากพันตำรวจโทครรชิตแม้แต่บาทเดียวและถือว่าเป็นคำสั่งของนายเรื่องปกติทุกคนจึงต้องทำส่วนเรื่องการหายตัวไปของเสี่ยติงนังนั้นสิบตำรวจเอกยุทธนาให้การปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นในขั้นตอนนี้ทำให้ชุดสืบจึงต้องพุ่งเป้าไปที่จ่าสิบตำรวจประเสริฐเป็นรายต่อมา ส่วนที่สน.บางรักพันตำรวจเอกภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้กำกับการสน.บางรักเปิดเผยว่าพันตำรวจโทครรชิตได้ขอลาพักร้อนเป็นเวลาสามวันตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองโดยให้เหตุผลว่าปวดศีรษะ แต่ในช่วงบ่ายของวันที่สิบหกยังมีคนเห็นพันตำรวจโทครรชิตอยู่ที่โรงพักโดยมีน้องสาวมารับไปในช่วงเย็นตนไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนเพราะมีบ้านอยู่แถวรามอินทราและที่จังหวัดนครปฐมแต่เท่าที่สังเกตเห็นพันตำรวจโทครรชิตมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดส่วนจ่าสิบตำรวจประเสริฐสุทธิศักดิ์ลูกน้องอีกคนนั้นได้ขาดงานไปตั้งแต่วันที่สิบสี่สิงหาคมตนได้ติดต่อผ่านภรรยาจ่าสิบตำรวจประเสริฐไปแล้วโดยบอกให้พามาพบเจ้าหน้าที่โดยด่วน ในเวลาต่อมามีกระแสข่าวลือว่าพันตำรวจโทครรชิตได้เปิดปากรับสารภาพต่อนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สนิทสนมกันเป็นอย่างดีว่าเป็นผู้ลงมือยิงนายชัยรัตน์ด้วยตนเองเพราะบันดาลโทสะในเรื่องทวงหนี้ก่อนจะนำศพไปเผาทิ้งที่บ้านพักแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม แต่พฤติกรรมโหดที่ตนเองทำลงไปนี้จะไม่มีวันยอมให้ถูกจับกุมขังคุกอย่างเด็ดขาดถ้าจนมุมจริงๆอาจต้องฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด สำหรับกระแสข่าวการรับสารภาพของนายตำรวจผู้นี้นั้นชุดสืบกำลังสืบหาข้อเท็จจริงว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็ตรงกับแนวทางการสืบสวนที่พยานแวดล้อมระบุว่าในวันที่นายชัยรัตน์หายไปพร้อมรถเบนซ์คันหรูวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั้นพบว่าพันตำรวจโทครรชิตและจ่าสิบตำรวจประเสริฐลูกน้องคนสนิทเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครในช่วงสายมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครปฐมก่อนจะกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครอีกครั้งในช่วงค่ำวันเดียวกันกระทั่งวันรุ่งขึ้นพันตำรวจโทครรชิตจึงได้วานให้สิบตำรวจเอกภักดีมาธโนปัจจัยนำเช็คธนาคารของนายชัยรัตน์ไปเข้าบัญชีของแฟนสาวและจากนั้นอีกสามวันจ่าสิบตำรวจประเสริฐจึงได้ให้พรรคพวกมาแจ้งความเอกสารของนายชัยรัตน์หายที่สน.บางรักจากนั้นก็ให้สิบตำรวจเอกยุทธนานำเอกสารที่แจ้งไปขอคัดสำเนาทะเบียนบ้านของนายชัยรัตน์หรือเสี่ยติงนังที่สำนักงานเขตจตุจักรในวันที่สี่กรกฎาคม เมื่อเอกสารครบครันพันตำรวจโทครรชิตจึงได้ให้จ่าสิบตำรวจประเสริฐนำรถเบนซ์คันหรูไปขายที่เต็นท์รถมหาพลย่านฝั่งธนบุรีซึ่งสอดคล้องกับข่าวการรับสารภาพของนายตำรวจจอมบงการนั่นเอง สำหรับประวัติของพันตำรวจโทครรชิตแตงจุ้ยนายตำรวจผู้อื้อฉาวที่พัวพันกับการหายตัวไปของเสี่ยติงนังในครั้งนี้นั้นเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นสามสิบหกพื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดนครปฐมเป็นลูกชายนักธุรกิจผู้เป็นเจ้าของสายรถเมล์ที่วิ่งระหว่างกรุงเทพมหานครและนครปฐมรวมทั้งยังเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังงามบนเนื้อที่กว่าสิบไร่ริมถนนเพชรเกษมที่ตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมและยังมีกิจการอื่นอีกมากมายอาทิเช่นปั๊มน้ำมันอีกหลายแห่งเป็นที่รู้จักกันดีทั่วไปในจังหวัดนครปฐม ต่อมาภายหลังจากมารดาของพันตำรวจโทครรชิตเสียชีวิตลงได้มีการแบ่งมรดกให้ลูกๆคนละสามสิบล้านบาทพันตำรวจโทครรชิตก็ได้รับส่วนแบ่งมหาศาลก้อนนี้มาด้วยแต่ด้วยความเป็นนักเลงนักเล่นจึงทำให้เงินทั้งหมดนั้นถูกละเลงเสียไปในบ่อนพนันจนกลับมีหนี้สินล้นพ้นตัวถึงขั้นมาพัวพันกับการหายตัวไปของเสี่ยติงนังและปลอมเอกสารนำรถเบนซ์คันหรูไปขายรวมทั้งยังมีการนำเช็คไปขึ้นเงินเพื่อใช้หนี้พนันที่สุมอยู่ด้วย ในเวลาต่อมากองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีคำสั่งให้ตำรวจทั้งสามนายออกจากราชการไว้ก่อนก่อนที่ข่าวคราวของเสี่ยติงนังจะค่อยๆเงียบหายไปจากหน้าสื่อพร้อมข่าวการหลบหนีไปต่างประเทศของพันตำรวจโทครรชิตและจ่าสิบตำรวจประเสริฐส่วนสิบตำรวจเอกยุทธนานั้นถูกศาลพิพากษาจำคุกสองปีในที่สุด ผ่านไปหลายปีพันตำรวจโทครรชิตแตงจุ้ยบินกลับประเทศไทยก่อนที่ตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลสี่จะสามารถจับกุมตัวไว้ได้โดยในครั้งนั้นตำรวจได้ขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับเลขที่ สามศูนย์หกแปดทับสองห้าสี่เก้า ลงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารทางราชการปลอม โดยหลังจากจับกุมตัวได้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งสำนวนให้ทางอัยการพิจารณาสั่งฟ้องซึ่งขณะนั้นผู้ต้องหาได้ยื่นเรื่องขอประกันตัวก่อนที่ท้ายที่สุดจะหลบหนีการประกันตัวในชั้นศาล ต่อมามีเครือข่ายผู้ประกอบการกิจการรถเช่าได้เข้าร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามว่ามีแก๊งปลอมเอกสารใช้ในการฉ้อโกงเช่าซื้อรถยนต์แล้วนำรถไปขายต่อยังประเทศเพื่อนบ้านในราคา สามแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อคันโดยก่อเหตุมาแล้วหลายท้องที่ทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากกระทั่ง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจากกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการกองปราบปรามร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและสภ.เมืองกระบี่จับกุมตัวนายกำพลพิบาลกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปีบ้านเดิมอยู่ตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองและนางสาวประภัสสรมาตะวงอายุ ยี่สิบสาม ปีบ้านเดิมอยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดขณะขับรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงแปดหนึ่งสามสองภูเก็ตพร้อมใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลที่ระบุชื่อนายมานพอยู่ลาดพร้าวแขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางและบัตรประชาชนนางสุภาพรอยู่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและโทรศัพท์มือถือสองเครื่องโดยผู้ต้องหาทั้งสองรับว่าทั้งหมดนั้นเป็นเอกสารปลอมที่ได้รับมาจากนายอ้อยไม่ทราบนามสกุลให้นำเอกสารปลอมมาเช่าซื้อรถยนต์โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ตามแนวทางการสืบสวนต่อมาจึงทราบว่าตัวการใหญ่ในขบวนการเช่ารถยนต์แล้วนำไปขายต่อนี้คือนายอ้อยหรือนายกรหรือนายภัทรทรัพย์วราหรือนายเอหรือท้ายที่สุดก็คือพันตำรวจโทครรชิต แตงจุ้ยอดีตรองผู้กำกับการจราจรสน.บางรักอายุ สี่สิบเจ็ด ปีผู้หลบหนีประกันในคดีเสี่ยติงนังนั่นเองและท้ายที่สุดจึงมีการติดตามจับกุมตัวพันตำรวจโทครรชิตได้บริเวณหน้าบริษัทลิกไนท์ทัวร์ตลาดบขส.ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ในช่วงเช้าวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดศูนย์สาม ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลอ่านคำพิพากษาตามฟ้องอัยการโจทก์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุความผิดสรุปว่าเมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำเลยกับพวกร่วมกันลักทรัพย์รถยนต์ Mercedes-Benz หมายเลขทะเบียนพอพานฮอนคูเก้าแปดเก้าห้า กรุงเทพมหานครราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาทและแคชเชียร์เช็คธนาคารศรีนครสาขาสมุทรปราการจำนวนเงิน หนึ่งล้านหกแสน บาทกับแคชเชียร์เช็คธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาถนนนางลิ้นจี่จำนวนเงิน ห้าแสน บาทรวมมูลค่า สองล้านหนึ่งแสน บาทของนายชัยรัตน์รุ่งเรืองหรือเสี่ยติงนังอดีตพนักงานต้อนรับสายการบินลุฟท์ฮันซา และจำเลยกับพวกยังร่วมกันปลอมตั๋วเงินลายมือชื่อนายชัยรัตน์ในแคชเชียร์เช็คธนาคารศรีนครและธนาคารกรุงศรีอยุธยาทั้งยังร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จกับร้อยตำรวจเอกประเสริฐโตศักดิ์สิทธิ์พนักงานสอบสวนสน.บางรักเพื่อให้บุคคลอื่นหลงเชื่อ จำเลยให้การรับสารภาพข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นและใช้เอกสารปลอมส่วนข้อหาอื่นให้การปฏิเสธศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานแล้วแม้จำเลยต่อสู้ว่านายชัยรัตน์มีเรื่องโกรธเคืองกับบุคคลอื่นจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดก็เป็นเพียงการเบิกความลอยๆไม่มีน้ำหนักให้รับฟังไม่สามารถหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้พิพากษาว่าจำเลยกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญาความผิดหลายกรรมผิดกฎหมายหลายบทให้เรียงกระทงลงโทษทุกกระทงความผิดจำคุกรวมสิบแปดปีจำเลยให้การรับสารภาพในข้อหาฉ้อโกงเห็นควรลดโทษเหลือจำคุกสิบห้าปีหกเดือนและให้จำเลยชดใช้เงิน หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึงแม้ว่าท้ายที่สุดจะไม่สามารถเอาผิดกับพันตำรวจโทครรชิตแตงจุยในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเสี่ยติงนังได้เลยเพราะจนถึงขณะนั้นก็ยังไม่มีเบาะแสที่จะนำไปสู่การพบร่างของนายชัยรัตน์รุ่งเรืองหรือเสี่ยติงนังได้แต่อย่างไรก็ตามจากฐานความผิดทั้งหมดนั้นจนนำไปสู่การตัดสินความผิดถึงสิบห้าปีหกเดือนก็น่าจะเพียงพอให้พันตำรวจโทครรชิตแตงจุยต้องก้มหน้ารับกรรมอยู่ในเรือนจำไปอีกหลายปี หลายปีอาจไม่มีอยู่จริง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการแถลงข่าวสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา พันตำรวจโทครรชิต แตงจุ้ยหรือชื่อใหม่นายรัชตะแตงจุยพร้อมนางสาวบัวติบสาวคนสนิทได้ร่วมกันหลอกซื้อทองคำแท่งน้ำหนักรวมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาประมาณ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาทจากห้างขายทองโต๊ะกังที่ห้างสรรพสินค้ามาบุญครองถนนพญาไทแขวงวังใหม่เขตปทุมวันด้วยการโทรศัพท์มาสั่งทองคำก่อนจะให้นางสาวบัวติ๊บสาวคนสนิทไปรับทองคำที่ร้านแล้วมีการจ่ายชำระเป็นเช็คเงินสดธนาคารไทยพาณิชย์มีชื่อนายสุชาติพงษ์ธนาเป็นเจ้าของเช็คซึ่งได้แจ้งความหายไว้ที่สน.นิมิตรใหม่ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกับมีการให้บัตรประชาชนของนายสมพงษ์ถนัดผู้เสียหายอีกรายที่ก็ได้แจ้งความหายไว้ก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันโดยกลุ่มผู้ต้องหาได้ปลอมลายมือของนายสุชาติเจ้าของเช็คแล้วนำเช็คเข้าบัญชีผู้เสียหายเมื่อผู้เสียหายตรวจสอบพบว่ามียอดเงินเข้ามาจริงแต่ไม่ได้ตรวจสอบให้ละเอียดว่ายอดเงินดังกล่าวยังไม่สามารถเบิกเงินได้ต้องรอเคลียร์ริ่งเช็คก่อนผู้เสียหายจึงหลงกลแล้วมอบทองคำให้นางสาวบัวติ๊บไป ต่อมาเมื่อเช็คเด้งธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินเพราะลายมือชื่อไม่ตรงกับที่เซ็นไว้กับธนาคารผู้เสียหายจึงเข้าแจ้งความสน.ปทุมวันและจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในห้างมาบุญครองสามารถบันทึกภาพบุคคลทั้งคู่เอาไว้ได้พนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับและติดตามจับกุมทั้งคู่ได้ที่ลานจอดรถอาคารอัญมณีเพลสเลขที่ หกศูนย์ห้าทับหกหนึ่งหนึ่ง เพชรเกษม เก้าสิบสองทับสอง แขวงบางแคเหนือเขตบางแคในช่วงสายวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นจึงมีการตรวจสอบย้อนหลังพบว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจโทครรชิตร่วมกับนายสุทธิวุฒิทวินรำอายุ สี่สิบสอง ปีและนายเบิ้มไม่ทราบนามสกุลเข้าไปหลอกซื้อทองคำที่ห้างขายทองเจี๊ยบเซ้งเห่งแขวงวังบุรพาภิรมย์เขตพระนครโดยอ้างว่าเป็นตัวแทนมาจากห้างทองเฮงเซ้งเห่งสาขาบางกะปิมีการซื้อขายทองคำแท่งน้ำหนักสามร้อยบาทมูลค่า ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทแล้วจ่ายเงินเป็นเช็คของธนาคารไทยพาณิชย์ในนามนายสุชาติพงษ์ธนาโดยการใช้อุบายเดียวกันและธนาคารก็ปฏิเสธการจ่ายเงินเช่นเดียวกันผู้เสียหายเขาแจ้งความไว้ที่สน.พระราชวัง ต่อมาวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจโทครรชิตร่วมกับนายธนบดีดวงมาลาและหญิงไทยไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งคนเข้าไปหลอกห้างขายทองจิ้นไทยเห่งแขวงบ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเพื่อซื้อทองคำแท่งน้ำหนักรวม สี่ร้อย บาทมูลค่า เจ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทโดยการใช้เช็คในนามนายสุชาติจ่ายอีกครั้งและธนาคารก็ปฏิเสธการจ่ายอีกครั้งเพราะลายมือชื่อเจ้าของเช็คไม่ตรงกันผู้เสียหายเขาแจ้งความที่สน.สำราญราษฎร์สรุปรวมความแล้วพันตำรวจโทครรชิตแตงจุ้ยพร้อมพวกรวมกันฉ้อโกงทรัพย์ร้านค้าทองคำสามรายในช่วงเวลากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ทองคำแท่งแปดร้อยห้าสิบบาทรวมมูลค่า สิบหกล้านห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท โดยพันตำรวจเอกนพสินธุ์พูลสวัสดิ์ผู้กำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าพันตำรวจโทครรชิตหรือนายรัชตะชื่อใหม่นี้ให้การภาคเศษยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงทั้งผู้ต้องหาและพวกได้ฉ้อโกงร้านทองโดยการอาศัยช่องว่างของการเคลียร์ริ่งเช็คทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อส่วนนายสุชาติเจ้าของเช็คนั้นได้เรียกตัวมาสอบปากคำแล้วพบว่าไม่เกี่ยวข้องและให้การว่าทำสมุดเช็คเล่มนี้หายแต่ไม่รู้ว่าหายที่ไหนและได้แจ้งความไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว พันตำรวจโทครรชิตนั้นถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุก สิบห้า ปี หก เดือนในคดีเสี่ยติงนังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนจะพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วมาก่อเหตุดังกล่าว แต่การเข้าซังเตเป็นครั้งที่สองในชีวิตของพันตำรวจโทครรชิตแตงจุ้ยก็หาได้ทำให้เรื่องราวของเขาจบลงเพียงเท่านั้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ที่กองปราบปรามพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามร่วมกันแถลงข่าวจับกุมตัวนายธาราเจริญนาคาหรือนายครรชิตแตงจุ้ยหรืออดีตพันตำรวจโทครรชิตแตงจุ้ยอดีตรองผู้กำกับการจราจรสน.บางรักวัยหกสิบสองปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหารที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงโดยจับกุมตัวได้ภายในบริเวณซอยวิภาวดี สี่สิบทับสอง แขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครช่วงค่ำวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา พลตำรวจโทจิรภพเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นายครรชิตกับพวกได้ติดต่อขอซื้อทองคำรูปพรรณจากร้านทองและชำระเงินด้วยการสั่งจ่ายเป็นเช็คธนาคารโดยผู้ต้องหาจะขอหมายเลขบัญชีธนาคารผู้เสียหายแล้วออกอุบายแจ้งกับร้านทองให้ทราบว่าเงินเข้าบัญชีแล้วเมื่อร้านทองตรวจสอบไปที่ธนาคารในเวลาดังกล่าวปรากฏข้อมูลแจ้งว่ามีเงินเข้าบัญชีร้านทองจึงได้ส่งมอบทองคำรูปพรรณให้ไป หลังจากผู้ต้องหาออกจากร้านร้านทองตรวจสอบอีกครั้งกลับพบว่าไม่มียอดเงินดังกล่าวเข้าในบัญชีแต่อย่างใดซึ่งผู้ต้องหานั้นได้อาศัยช่องว่างของการเคลียร์ริ่งเช็คธนาคารที่จะปรากฏยอดแจ้งว่ามีเงินเข้าบัญชีแต่เป็นยอดเงินจากการเคลียร์ริ่งเช็คไม่ใช่เงินสดเป็นเหตุให้ร้านทองได้รับความเสียหายและเข้าแจ้งความไว้กับสภ.เมืองมุกดาหารก่อนจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานยื่นต่อศาลเพื่อออกหมายจับต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามและกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปทส.ได้แกะรอยติดตามตัวนายครรชิตจนพบเบาะแสว่าได้หลบหนีคดีไปอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวจึงเข้าตรวจสอบจับกุมตัวไว้ได้ จากการสอบสวนนายครรชิตให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยบอกว่าเงินที่ได้จากการฉ้อโกงทั้งหมดนั้นจะถูกนำไปใช้เป็นทุนในการเล่นการพนันในบ่อนที่ประเทศเพื่อนบ้านและยอมรับว่าได้มีการใช้ความรู้ความสามารถจากการเป็นนายตำรวจเก่าไปกระทำความผิดและหลบเลี่ยงการถูกจับกุมโดยเฉพาะการเปลี่ยนชื่อและโทรศัพท์ที่เจ้าหน้าที่มักใช้เป็นเบาะแสในการติดตามจับกุม ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะขยายผลติดตามจับกุมผู้ร่วมกระทำความผิดที่เหลือส่วนนายครรชิตนั้นทางกองปราบจะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปโดยจากการตรวจสอบอย่างละเอียดนั้นพบว่าพันตำรวจโทครรชิตแตงจุ้ยนักเรียนนายร้อยรุ่นสามสิบหกคนดังสุดของรุ่นคนนี้นั้นหลังจากที่พ้นมลทินจากคดีเสี่ยติงนังในรอบแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ใช้เวลาสูดกลิ่นไออิสรภาพอยู่เพียงสามปีพร้อมกับการกระทำความผิดด้วยการฉ้อโกงเหล่าร้านทองอีกหลายร้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ระเหตุเข้าสู่เรือนจำเป็นครั้งที่สองก่อนที่ในครั้งนี้จะติดนานกว่าครั้งแรกเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า แล้วก็ออกตระเวนทำความผิดในลักษณะเดิมอีกครั้งในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดมุกดาหารและถูกจับดำเนินคดีไปแล้วรอบหนึ่งด้วยซ้ำก่อนจะหลบหนีการประกันตัวของศาลจังหวัดหนองคายแล้วมาถูกจับกุมตัวได้อีกครั้งในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ จากการตรวจสอบยังพบว่าก่อนจะถูกจับกุมระหว่างการหนีประกันในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นพันตำรวจโทครรชิตสุดในรุ่นนี้ยังได้ไปก่อเหตุฉ้อโกงร้านรับแลกเงินย่านถนนสุรวงศ์พื้นที่สน.บางรักโดยการใช้อุบายหลอกลวงอาศัยช่องว่างของการเคลียร์ริ่งเช็คธนาคารลักษณะเดิมได้เงินสดไปอีก สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ แปดแสน บาทรวมทั้งยังเคยมีผลงานการก่อเหตุแบบเดียวกันในระดับอินเตอร์โดยการข้ามไปก่อเหตุที่ร้านทองในแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวมาแล้วอีกด้วย ถึงแม้ว่ากว่า ยี่สิบสี่ ปีกับคดีการหายตัวไปอย่างลึกลับของเสี่ยติงนังจนคดีหมดอายุความไปแล้วแต่ผู้เกี่ยวข้องในคดีคนสำคัญอย่างพันตำรวจโทครรชิต แตงจุ้ยก็ยังโลดแล่นอยู่ในหน้าสื่อได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายอย่างไม่น่าเชื่อ
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel